สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ อยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับ ก็วันนี้ก็แวะเข้ามาทักทายกันนะครับ ก็ จะเป็นการแจ้งกำหนดปิดทำการเทศกาลปีใหม่นะครับ จริงๆผมก็ ปิดมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 25 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์ที่ 25 หรือเปล่านะครับ ผมปิดมาตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ แล้วก็จะเปิดอีกทีเป็นวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 เดี๋ยวผมจะเปิดทำการนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ อุณหภูมิก็ค่อนข้าง ดีนะครับกำลังดีนะครับ มีลมเย็นๆนะครับ มีลมบ้างเป็นบาง เวลานะครับ ในส่วนอุณหภูมิก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 21-22 องศานะครับ ก็ถ้ากลางคืนก็อาจจะมีบ้างอยู่ประมาณ 18-19 องศานะครับ ในส่วนเวลากลางวันก็อยู่ประมาณ 21 นะครับ ทั้งนี้นะครับก็ผมนะครับ 9AIR นะครับ ก็ ขออำนวยอวยพรนะครับ ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ให้เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับ เดินทางไปมาสะดวกนะครับ ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ แล้วก็ขออำนวยถือโอกาสนี้นะครับ ขออำนวยพรปีใหม่นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ กลับไปดูแลพ่อแม่นะครับ กลับไปดูแลพ่อแม่นะครับ เยี่ยมเยียนถามข่าวสารทุกข์สุขดิบนะครับ กับครอบครัวนะครับ ว่าเป็นไปมายังไงมีสุขภาพแข็งแรงดีไหมนะครับ ก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงบ่อยพอสมควรนะครับ ในส่วนที่ใครนะครับที่ อาบน้ำเย็นไม่ได้ก็ต้องต้มน้ำอาบนะครับ ต้มน้ำอาบก็ได้นะครับ ถ้าใครนะครับ มีเสื้อแขนยาวมีอะไรก็หามาใส่นะครับ เพื่อป้องกันความหนาวนะครับ เพื่อป้องกันโรคไข้หวัดนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ปิดนะครับ ปิดมาตั้งแต่ 25 วันนี้ 28 นะครับเพิ่งมีแล้วเวลาว่างมาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าผมกลับมาผมก็มีอะไรทำที่บ้านหลาย ๆ อย่างนะครับหลาย ๆ ส่วนนะครับ วันนี้ก็มี คิวไปเซต มอนิเตอร์ แล้วก็เซตระบบมิกเซอร์นะครับ ตั้งมิกเซอร์ให้กับทีมงานเพื่อนๆของผมนะครับ ท้ายที่สุดนี้วันนี้นะครับ ผมก็จะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมก็จะทยอยให้ดูภาพบรรยากาศด้วยนะครับ ว่าที่บ้านผมนะครับ บ้านจังหวัดอุบลนะครับว่า มี เขาเรียกอะไร ก็จะเรียกว่า วิวทิวทัศน์ภูมิวิสัยประมาณนั้นนะครับ ก็บรรยากาศประมาณว่าบรรยากาศ ในหมู่บ้านของผมนะครับ หรือในละแวกอำเภอใกล้ๆเคียงกับหมู่บ้านผมนะครับเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะไปเซตมอนิเตอร์ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนถ่ายวิดีโอให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำมอนิเตอร์ให้เพื่อน แล้วก็ไปอัพโปรแกรมคาราโอเกะให้เพื่อนด้วยนะครับอ่ะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับนะครับ ถ้ากินถ้ารู้ว่ามีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ต้องขับนะครับ ให้นอนกินไหนก็นอนนั่นเลยนะครับอย่าขับอย่าขับนะครับ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยแก่เพื่อนร่วมทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ขี่รถจักรยาน ขี่รถจักรยานยนต์ตามท้องถนนนะก็มันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ลดในส่วนของตรงนี้ไปนะครับ เมาอย่าขับนะครับเมาอย่าขับนะครับ FC นะครับนะอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ